สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังมาเรียนกันในบทที่ 2 อยู่นะคะ เรื่องการบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนการบวกการลบไปแล้ว แล้วก็การใช้ค่าประมาณไปแล้วนะคะ ก็คง เก่งกันบ้างแล้วพอเข้าใจบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาดูต่อว่าเราจะมาบวกการบวกการลบโดยใช้ค่าประมาณนะคะ การหาผลบวกผลลบจากค่าประมาณ เพื่อนำไปใช้ตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็มาดูตัวอย่างในคลิปวิดีโอนะคะ จะได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ ยินดีต้อนรับสู่ร้าน Start ได้ Start ดีครับ คุณลูกค้าสนใจรถจักรยานยนต์รุ่นไหนครับ
ต้องการรุ่นนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่คะ
รุ่นนี้ราคา 79,250 บาทครับ สนใจเป็นสีไหนดีครับคุณลูกค้า ตอนนี้มีรุ่น Limited ที่เป็นสีชมพูครับ
โอเคค่ะ ซื้อรุ่นนี้สีชมพูค่ะ
ลูกค้าสนใจซื้อพร้อมประกันชั้นหนึ่งไหมครับ ราคา 6,190 บาทครับ
เอ ถ้าจะซื้อทั้งรถและประกัน จะต้องจ่ายเงินประมาณเท่าไหร่นะ
ประมาณ 79,250 และ 6,190 ให้เป็นจำนวนเต็มพันนะคะ 79,250 ประมาณเป็นจำนวนเต็มพันจะได้เป็น 79,000 บาท 6,190 ประมาณเป็นจำนวนเต็มพันจะได้เป็น 6,000 บาทค่ะ จากนั้นนำค่าที่ประมาณของทั้งสองจำนวนมาบวกกันนะคะ ก็จะได้ว่า 79,000 บวกด้วย 6,000 จึงมีค่าเท่ากับ 85,000 บาทค่ะ ดังนั้น 79,250 บวกด้วย 6,190 จะมีค่าประมาณเป็น 85,000 บาทนั่นเองค่ะ แต่เดี๋ยวพี่นุกจะประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยให้น้องๆดูกันบ้างนะคะ 79,250 ประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยจะได้เป็น 79,300 บาทค่ะ 6,190 จะประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยจะได้เป็น 6,200 บาทค่ะ จากนั้นนำค่าที่ประมาณของทั้งสองจำนวนมาบวกกันนะคะ ก็จะได้ว่า 79,300 บวกด้วย 6,200 จึงมีค่าเท่ากับ 85,500 บาทค่ะ ดังนั้น 79,250 บวกด้วย 6,190 จะมีค่าประมาณเป็น 85,500 บาทนั่นเองค่ะ 785,790 จะประมาณเป็นจำนวนเต็มพันจะได้เป็น 786,000 บาทค่ะ 44,930 ประมาณเป็นจำนวนเต็มพันจะได้เป็น 345,000 บาทค่ะ จากนั้นนะคะ เรานำค่าที่ประมาณของทั้งสองจำนวนมาลบกัน ก็จะได้ว่า 786,000 ลบด้วย 345,000 จึงมีค่าเท่ากับ 441,000 บาทค่ะ ดังนั้น 785,790 ลบด้วย 344,930 จะมีค่าประมาณเป็น 441,000 บาทนั่นเองค่ะ
เรามาดูนะคะ ดูสรุปกันนะคะ การบวกการลบนะคะ โดยใช้ค่าประมาณนะคะ การนำค่าประมาณไปใช้ต้องเลือกให้เหมาะสมกับจำนวนที่เราต้องการประมาณนะคะ แล้วก็ และการสะดวกในการคิดคำนวณขั้นตอนต่อไปด้วยนะคะ คลิปก็ได้จบแล้วนะคะ ครูก็มีงานให้นักเรียนทำนะคะ นักเรียนก็ไปทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ แบบฝึกหัดที่ 2.4 หน้า 26 นะคะ ก็ให้นักเรียนดูด้วยนะคะว่าค่าประมาณต้องประมาณค่าเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะคะ ในชั่วโมงหน้านะคะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียมเครื่องคิดเลขไว้ด้วยนะคะ ชั่วโมงนี้นะคะ ครูก็มีแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีนะคะ